โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมแล้วก็อยู่กับ เกม Roblox map Blox Fruits อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ด ที่แอดมินเพิ่งปล่อยมาเลยนะโค้ดแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะทุกคน ก็อย่าไปร่วมกันนะว่าโค้ดนี้มันใส่แล้วก็ได้อะไรนะคนก็มาดูนะ โอเคก่อนที่ผมจะแจกโค้ดนะคนนะก็ฝากหน่อยแล้วกันนะทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะก็ คลิปนี้ก็ขอสัก50ไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคน แล้วก็ขออีกอย่างนะคนนะก็ผมทำ TikTok นะทุกคนนะก็ช่วยกันไปกดไลค์ใน TikTok ผมด้วยนะคนไม่ใช่ดิกดติดตาม TikTok ผมด้วยก็ผมจะลงคลิป TikTok ก่อนแล้วก็จะมาลงใน YouTube อะไรประมาณนี้ทุกคนนะผมก็จะตัดคลิป สั้นๆ ไปลงใน TikTok ก่อนนะทุกคน ก็สามารถไปกดติดตามรอที่ผมลงปล่อยคลิปได้ทุกคนก็สามารถ ไปกดติดตามแล้วก็รอดูคลิปก่อนใครได้เลยนะทุกคนเพราะว่าผมจะลงใน TikTok ก่อนนะ ก็จะประมาณนั้นทุกคนนะ โอเคเราก็จะมาใส่โค้ดก่อนเลยละกันนะทุกคน ไม่ได้ใส่นานใส่ไงวะ อ๋อนี่ โค้ดของเราก็จะมีชื่อว่า ไม่รู้ว่าเสียงมันจะชัดหรือเปล่านะผมก็พยายามปรับให้มันเสียงชัดที่สุดแล้วทุกคน ก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะทุกคน N O O B แล้วก็2นะคนแล้วก็ P R O นะคน ก็โค้ดนี้เลยนะ ใครที่แบบมองไม่เห็นก็เดี๋ยวผมจะซูมให้นะคนถ้าใครที่ผมซูมแล้วก็มองไม่เห็นอีกเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดนี้ไปแปะไว้ในคอมเมนต์นะฮะก็สามารถเอาไป ใช้กันได้นะคนมาดูนะว่ามันจะเป็นโค้ดอะไรนะปึ๊บ อ๋อมันเป็นโค้ด20 นาทีนะคน มีอะไรอีกหรือเปล่าโอ้ประมาณนั้นนะคนเป็นโค้ด20 นาที บวกไม่ใช่ดิ คูณ2 20 นาทีเลเวลนะคน mastery ด้วยนะใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูกัน mastery น่าจะคูณละมั้งไม่แน่ใจ เพราะว่าอันนี้คือผมเติม mastery คูณ2มามันก็มาดูไม่ได้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกที่ผมพูดไปต้นคลิปนะก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยทุกคนนะผมจะทำคลิป TikTok เอ้ยไม่ใช่ดิผมจะทำคลิปสั้นไปลงใน TikTok ก่อนประมาณนั้นทุกคนถ้าใครอยากดูคลิปก่อนๆก็ สามารถ เข้ามาดูใน TikTok ก่อนได้ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ผมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะบ๊ายบาย